คน 5 ประเภทนี้ถ้ามีต้องรีบรักษาไว้ให้ดีที่สุด คนที่ 1 ค่ะ คนที่มีปัญญาค่ะ คนแบบนี้เขาจะชอบเรียนรู้หาสิ่งดีให้กับชีวิตของเขา แล้วเขาก็จะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเรา ทำให้เรามีปัญญาที่ดีขึ้น ชี้ให้เรามีความคิดดีๆและมีความรู้ที่ดีมากขึ้น คนที่2ค่ะ คนที่มีความเมตตากับเรา คนแบบนี้เขาจะคอยดูแลห่วงใยใส่ใจเกื้อกูลเกื้อหนุนแบ่งปันสิ่งดีๆและคอยสนับสนุนเรา คนประเภทที่3ค่ะ คนที่รู้จักให้เกียรติเรา เขาจะรักและพูดถึงเราในทางที่ดีทั้งต่อหน้าและลับหลัง เวลาที่เราทำอะไรได้ดีหรือประสบความสำเร็จ เขาจะยินดีกับเราและรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเรา และจะเอาเราไปเล่าในทางที่ดีด้วยความภาคภูมิใจ เฉกเช่นเราเป็นคนในครอบครัวของเรา แต่ถ้าเราทำอะไรที่ไม่ดี เขาจะไม่เอาเราไปพูดหรือไปประจานนั่นเอง คนประเภทที่4ค่ะ คือคนที่มีความหนักแน่น เวลาที่มีคนเอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดี ตีสีใส่ไข่ในตัวเรา เขาจะไม่ตัดสินใจเชื่อในทันที แต่เขาจะกลับมาถามเราถึงเหตุการณ์ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เพราะเขาเชื่อมั่นในตัวเรา คนประเภทที่5ค่ะ คือคนที่กล้าตักเตือนเรา เวลาที่เราทำผิดหรือทำไม่ดี เขาจะกล้าเตือนเราโดยที่ไม่กลัวเราจะโกรธ เพราะเขาจะทนไม่ได้เลยค่ะ ที่จะเห็นเพื่อนของเขากลายเป็นคนผิดหรือคนไม่ดีนั่นเอง ดังนั้นถ้าเราเจอคนทั้ง 5 ประเภทนี้ จงรักษาเขาไว้ให้ดีค่ะ เพราะเขาคือเพื่อนแท้หรือมิตรแท้ของเรานั่นเองค่ะ ด้วยรักและส่งพลัง Kruneeni_tiktokexpert ค่ะ